เมื่อเราทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง เรามักจะพูดถึงเรื่องการลงทุนใช่ไหมคะ การลงทุนในเหตุด้วยความไม่ประมาทขาดสติและลงทุนอย่างเต็มที่ปฏิเสธผลไม่ได้จริงๆค่ะ การบวชพุทธสาวิกาสองแผ่นดินจึงเป็นอีกหนึ่งในการลงทุนของพวกเราค่ะ เรารู้ว่าลงทุนที่หัวใจของเด็ก เราก็จะได้แผ่นดินของมนุษยชาติที่พัฒนาสติปัญญาอารักขากายใจของเขาเป็นเด็กที่ฉลาดและไม่ขาดปัญญาค่ะ มาช่วยกันลงทุนให้กับโลกด้วยการลงทุนที่จะนำธรรมะกลับไปที่หัวใจของเด็กนะคะ และการลงทุนอย่างนี้จะไม่พบกับความเสี่ยงเลยนะคะ เป็นการลงทุนที่เรารู้ว่าเหตุเป็นอย่างไร ผลเป็นอย่างนั้น ลงทุนที่จะนำธรรมะกลับไปสู่หัวใจของคนในทุกช่วงวัยของชีวิต และชีวิตที่สงบเย็นก็เป็นประโยชน์ และประโยชน์ที่มีต่อมวลมนุษยชาติ ต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย จึงเป็นประโยชน์ของโลกที่พวกเราเชื่อว่าการลงทุนที่มีสติปัญญาเช่นนี้ เราจะได้เด็กที่ฉลาดและอาจหาญอยู่ด้วยธรรมค่ะ ฉลาดและไม่ขาดปัญญาคือผลของการทำงานครั้งนี้นะคะ
ฉัน
ธรรมสวัสดีค่ะ
มีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน อืม